Hi everyone, welcome back to Learn English by Doctor Touch. On this clip video, I'm going to interview my kids. สวัสดีครับพี่น้องครับในคลิปวิดีโอนี้ครับก็สิพาไปสัมภาษณ์เด็กน้อยสองคนครับเป็นภาษาอังกฤษในประโยค สิบห้า ประโยคแซ่บเวอร์สุดฮิตในการใส่ในชีวิตประจำวันนะครับเนาะเอาเริ่มต้นได้ก่อนเลยครับ ประโยคที่หนึ่งครับ ประโยคที่หนึ่ง How are you?
I am fine, thank you.
โอ้ How are you แปลว่าสำบายดีบ่เพิ่นเลยตอบว่า I am fine, thank you ข้อยสำบายดีอยู่เนาะอ่าประโยคที่สองครับ What's your name? เจ้าชื่อหยัง What's your name?
I I am จิรโชติ สังฆพันธ์
อ๋อชื่อว่าจิรโชติเจ้าชื่อว่าจิรโชติสังกพันธ์เนาะประโยคที่สามครับพี่ทิวลิป How old are you? เจ้าอายุเท่าใด
I am ten year old.
อ๋อ I am ten years old ตอนนี้แสดงว่าอายุสิบขวบแล้วเนาะ
Yeah.
โอ้จะเป็นเป็นตาหักเนาะจะเป็น so cute น่าฮัก อันนี้อิหยังนี่น่าฮักบ่นี่อ่ะคำถามข้อที่สี่ครับพ่อใหญ่เทน How tall are you? เจ้าสูงเท่าใด How tall are you?
I I am one hundred and thirty-eight
เซน
centimeters.
โอ้ I am one hundred thirty-eight centimeters tall แสดงว่าสูงร้อยสามสิบแปดเซนติเมตรเนาะโอ้ สูงตัวนี้ข้อที่ห้าครับพี่ลี่ How much do you weigh? How much do you weigh? ตอนนี้น้ำหนักเท่าใดเนาะ
I am thirty-six kilogram.
Kilograms. Very good. I am thirty-six kilograms แสดงว่าตอนนี้นะสามสิบเจ็ดกิโลคุณบอกโอ้โอ้สามสิบหกโอเคครับข้อที่หกครับเท่น
สามสิบหก
Where are you from? Where are you from? เจ้ามาแต่ไสเจ้ามาแต่ไส
I I am from ร้อยเอ็ด
Thailand ด้วยบ่ <laughs> I am from ร้อยเอ็ด Thailand โอ้ มาจากเป็นคนร้อยเอ็ดบ่นี่โอ้ มาจากร้อยเอ็ดประเทศไทยเนาะข้อต่อไปครับ What colors do you like? What colors do you like?
I
เจ้ามักสีหยัง
like I like green.
อ๋อ เจ้ามักสีเขียว I like green. I like green มักสีเขียวเนาะ ต่อไปครับคุณชายเท่นครับ What animals do you like? What animals do you like?
I love dog.
อ๋อ You love a dog. อ๋อเจ้ามักเจ้ามักหมาบ่โอ้เบิ่งหน้าตาคน
No. I love ant.
<laughs> โอ้โอเคเอามักสุนัขนะครับเนาะอ่ะข้อต่อไปครับพี่ที่เรียบครับ What subjects you like?
I like science.
อ๋อ วิชาที่มักก็คือเอ่อเจ้าเจ้ามักวิทยาศาสตร์เนาะ I like science ข้อยเอ่อเจ้ามักวิทยาศาสตร์ข้อต่อไปขึ้นชายเช่นครับ What food do you like? What food do you like?
I
มักหยังครับ มักกินหยัง I like อะไรครับ
I like chicken.
โอ้มักกินไก่ตัวครับโอ้ เจ้ามักกินไก่เนาะ I like chicken. Grilled chicken or chicken curry? มักแกงไก่นะโอ้
Grilled chicken.
ไก่ย่างเนาะ Grilled chicken คือไก่ย่างพี่ทิลิป What fruit do you like? What fruit do you like?
I like
มักผักมักผลไม้หยัง
I like watermelon.
อ๋อ You like a watermelon ก็คือมักแตงโมโอ้มักกินบักแตงโมพี่เทนเมื่อกี้บอกว่ามักหยังก็มักหมาเนาะ Do you have a dog? Do you have a dog? เจ้ามีหมาบ่
No.
No. บ่มีบ่มี
No dog.
No dog ก็คือ No, I don't have a dog. I don't have a dog เอาบอกตามป้าป๋า
No. I don't have a dog.
อ๋อ ก็คือข้อยเจ้าบ่มีหมาเนาะข้อยบ่มีหมาเนาะ โอเค พี่ทิวลิป How do you go to school? How do you go to school?
I go to school
By
by van.
van. อ๋อ เจ้าไปโรงเรียนจั่งใดก็คือ I go to school by van ข้อยเจ้าไปโรงเรียนโดย
รถตู้
รถตู้ <laughs> Very good.
ไปเดินลุงตู่จ้ะ
พี่เทน อะไรนะ
ไปเดินลุงตู่
ข้อที่สิบสี่ครับ What uh, who is your teacher? เทน Who is your teacher? ครูเจ้าเป็นไผ
I
My
my teacher
is
is teacher ป่ะ
อ๋อ My teacher is teacher ปานอ๋อเป็นคุณครูปานเนาะพี่ทิลิป What do you do? What do you do? ตอนนี้เจ้าเจ้าประกอบหรือเจ้าเฮ็ดอิหยังอยู่ตอนนี้
I am a student.
อ๋อ I am a student เจ้าเป็นนักเรียนเนาะ อ่า โอเค อ่ะบัดนี้ เอาเฮามาส่งท้ายประโยคจักหน่อยเนาะข้อยฮักเจ้าภาษาอังกฤษว่าไงข้อยฮักเจ้า
I I love you.
โอ้ I love you. I love you. ข้อยมักเจ้าเนาะ อ้าวข้อยจูบเจ้าเด้ I
I finger.
โอ้ย I kiss อะไร
I kiss you.
I kiss you ข้อยข้อยข้อยจูบเจ้า อ้าวบัดนี้ข้อยกอดเจ้าเด้ I อะไร
I
I hug
hug
I hug you.
you.
ข้อยกอดเจ้าเนาะ
I the hug you.
อ่าบัดนี้ โอ้เฮาก็มาอัดตอนเช้าเนาะเฮาก็มาอัดตอนเช้า เราถามว่า กิน อยากถามว่าเจ้ากินข้าวงายไป เจ้ากินข้าวงายไปก็คือว่าจั่งใดครับ Do you have breakfast? Do you have breakfast?
Do you have breakfast?
Do you have breakfast?
โอ้ เจ้ากินข้าวงายไป ถ้าถ้าถ้าบ่ทันกินก็ตอบ
Do you have breakfast?
เอ่อ Do you have breakfast? เจ้ากินข้าวงายไป ถ้าบ่ทันกินก็ตอบ No ถ้ากินแล้วก็ตอบ Yes อ่ะมื้อนี้เราไปกินข้าวเช้านำกันข้าวงายนำกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเรามาเรียนประโยคง่ายๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันโดยการนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอเฮานะครับทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage เรียนภาษาอังกฤษ Learning English by Doctor Touch นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับแนะนำอีกตัวหนึ่ง What's your name?
I A Tulip.
I am Tulip. What's your name?
I am tennis.
Tennis and I am Touch. ในคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมติดตามเฮาด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮาอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปวิดีโอใดก็ติดตามเฮาได้แล้วก็บอกเฮาได้นะครับ อย่าลืมเมนเข้ามาด้วยครับ ทาง YouTube ขอบสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายไปไปกินข้าวนำกันไปโอ้
บ๊ายบาย